สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ อี พี สิบสาม แล้วนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะไปทางสายโชคลาภกันบ้างนะครับวันนี้ขอนำเสนอไอ้ไข่แห่งเด็กวัดเจดีย์นะครับวันนี้จะมีรายการอะไรบ้างไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญรุ่นแรกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปีสองห้าสองหกเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสองไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปีสองห้าสามห้าเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นสามไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปีสองห้าสามแปดเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับล็อกเก็ตฉากซีเปียไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่นส่งน้ำปีสองห้าหกสามมีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พิมพ์ใหญ่ปีสองห้าสี่หกเนื้อทองแดงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับยังคงอยู่กับเหรียญไอ้ไข่ปีสองห้าสี่หกเนื้อทองแดงกระไหลทองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับแหวนพิรอดมงคลไตรมาสไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปีสองห้าห้าสามเนื้อนวะโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับล็อกเก็ตรุ่นแรกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พิมพ์เล็กปีสองห้าห้าสองมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับล็อกเก็ตรุ่นแรกไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์พิมพ์ใหญ่หลังฝังตะกรุดปีสองห้าห้าสองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับชุดกล่องกรรมการไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์งานยกช่อฟ้าอุโบสถปีสองห้าหกสองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ